เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเลี้ยงเป็ดงามๆบัดมือจับขี้ลายครับ โอ้ย เบิ่งนะครับมองจับเป็ด
เจ้าก็ไม่ใช่มองที่ได้เขาเบิ่งเลย
ให้เขาเบิ่งนะเมื่อทุกคนล่ะครับ เอ้ยแล้วเขาไปเบิ่งทีเราเลยเลย เนี่ยไล่เขาไปเบิ่งแล้วครับกั้นไปเลยบัดนี้จังงั้น โอ้เสียดายเป็ด เป็ดงามๆหอดมือจับกลายเป็นเป็ดขี้ลายครับ
ตรงนั้นจับหลัง
นะครับไล่เขาไปเลย
สงกรานต์
นี่นะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะครับ เพราะว่าทุกทุกทุกอย่างมันต้องมีอุปสรรคนะครับไม่ ว่าจะทำอะไรมันก็ต้องมีอุปสรรคอยู่แล้วเนาะเอาเป็นว่าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ดูผมอยู่ที่ไหนก็คอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผม ก็ไปแนะนำในการจับเป็ดให้พี่เขาก่อน ตอนนี้ก็เริ่มทยอยจับนะครับทยอยจับเรื่อยๆ นี่นะครับสุดยอดเลยนะครับตัวเมียเราใส่เก้านะครับ ตัวผู้เราใส่หกนะครับ เพื่อที่ไม่ให้มันตายนะครับ เพราะว่าตายมาก็เสียหายไม่คุ้มนะครับปีกหักขาหัก ทางฝั่งสปป.ลาวก็ไม่เอาเลยนะครับปีกหักขาหักคือทิ้งอย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถที่จะนำกลับมาได้เพราะว่าการนำกลับมาก็ต้องทำเอกสารนำเข้าไทยอีกรอบนึงนะครับ บางคนก็คิดว่าเป็นเรื่องง่ายนะครับ ผมเมื่อวานผมก็เจอคำพูดง่ายๆบอกว่าอะไรนะ อ่า รถสิบล้อก็เข้าได้นะมาดูนะครับมาดูมามามาดูตัวจริงแล้วจะรู้ว่ารถผมมันยาวหรือเปล่านะครับเพราะสิบล้อมันช่วงสั้นนะนะครับ ว่าเรากล้องไปลงไหม นี่การบอกสิบล้อเขาได้อยู่นะโอ้ย ห้างกัน ห้างไอ้ย่านแต้นเสียหน้าเดี๋ยวของบีบใส่บีบหัวไหมครับ ล้อมหัวไหม เคยเห็นมามี่บ่ห้างเนี่ยย่านได้เสียหน้าของบีบไส้บีบหัวรวบล้อมรวบน้ำมักน้ำมักจับไหม ลบกันลบกันกับบ่ได้ไหม ใส่รางก็หลวงพ่อมันยังไม่ได้ยกครับ เป็ดสวยๆนะครับดันวันจับฝนตกเละตุ้มเป๊ะนะครับ สรุปว่าคนเลี้ยงเลี้ยงไม่สวยดีกว่าเนาะเพราะเป็ดมันไปไม่สวยแม่นว่าไง
บ่แม่นได้เป็นน้ำฝนได้นี่
บอกเป็นแล้วเจ้าเลี้ยงบ่งามอ้ายประตูประตูไอ้ประตู
เป็นน้ำฝน
คนเลี้ยงบ่งามก็เลี้ยงบ่งามโลด
อืมโอ้ยงามอยู่แล้ว
เกียร์ขี่ตมตะก้อนไหนว่าเกียร์ดินอีกก็พอขึ้นไปตัวละสองขีดมันยังขายไหม
เอามาล่างมาดู
มันเจ้าเอิญย่างเบิร์นข่อยเอิญลั่งเอาไว้ <laughs> เอาลงทับทอดตัวนี้เหรอครับไอ้ทอดทอดตัวนี้เหรอครับ พ่อพอย่างเข้าไปอีกเออย่างไปอีกเดี๋ยวผมจะปิดนี่ไว้เออนั่นละ หกไปหกกับพ่อก็บีบเน้นดันเนี้ยดันพักเข้าไปนี่นี่เวลานี้นะครับเราต้องผลักเข้าไปนะครับเพราะเป็ดพวกนี้จะโง่มากผลักเข้าไปน้ำนี่พอเนี่ยตัวยุรางมันสิตายยังอย่าตายแท้ เนี่ยเอาหัวขึ้นมาอ่าครับเอียยังปิดไปเลยปิดเลย ละบ่ต้องมัดดอกปิดทั้งที่พอฝาไหมนี่ก็อยู่แล้วครับเข้ามาละ มือฝาเนี่ยฝาก็โก้งต้องมัด เอาคุณป้าดิล็อกไว้บอลเนี่ย ล็อกไปได้เอ้ยคล้องไว้นะ เต็มบ่เต็มร่างบ่ ช่วงนี้เป็นช่วงเย็นๆนะครับเวลาเย็นที่เราจับนะครับ มาเลยเขามามามันเสียเวลา แบบนี้เมื่อยมันต้องใส่ตัวรางก่อนพอ นี่เห็นบ่มันยังบ่ได้ยกลง ไปเรื่อยๆนะครับ อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ถ้าฝานี่เราต้องมัดไปด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยว อ่าไปถึงที่ อ่าสปป.ลาวแล้วจะเหลือแต่เข่งเปล่านะครับหลายรอบแล้ว <laughs> นะครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ออกนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับทำไปเรื่อยๆ นี่ไหมครับนี่ไหมนี่ไหม ปิดบ่ได้วะครับ
ได้แล้วครับ
ครับมูปิดบ่ได้บ่ต้องมัดก็ได้
บ่ต้องมัดก็มันฝืดเนาะครับ
แม่นแต่มันฝืดบ่ต้องมัด ครับ
หนึ่ง สอง สาม
นี่นะเดี๋ยวเจ้ามุนี่ไหมข่อยกันเป็ดไว้ไหมข่อยเจ้ามุนี่ไปไหมข่อยกันเป็ดไว้
แม่นสามอยู่บ่ อะไรเหรอ แม่นอยู่บ่
พอเดี๋ยวมันบินออกครับผม มันสองสันมันบินได้นะ
สอง
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด
อีกสองอีกสอง ตัวเมียเราใส่เก้านะครับ
เก้า
เมียใส่เก้าแล้วตัวผู้เราใส่ หกนะครับ
โอ้ย
นะครับมาเลย นี่ครับเทคนิคในการไม่อยากยกนะครับเราต้องใส่ เข่งล่างนะครับ บางคนก็จับใส่เข่งบนก่อนนะครับแต่นี่ใส่เข่งล่าง
แม่ สี่ หก แปด
สุดยอดเลยนะครับ เป็ดเป็ดสวยๆดันมาเจอเละนิดนึง ก็เลยเป็นอะไรที่ อ่า ไม่ ไม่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 ถูกไม่ถูกใจนิดนึงคือตรงมันเละนั่นแหละครับแต่ถ้าความสวยนี่คือสวยมาก แต่พอดูวันดูวันจะจับนะครับ มันตกแบบไม่หยุดจริงๆนะครับ ถ้าไปถึงแม่ค้าก็มันจะดูมอมแมมนิดนึง เขานี่ปะ ใส่ตัวนี้เหรอเขาอะไรมากสิเขาบีบนี่ตัดหนีปะมันถึงเลยแคบลง
ครับกับนี้กัน
เพราะว่าผู้จับสีใบนั่นนะสีใบเลยกวง
สอง สาม สี่ ห้า
กดอ่าครับผมเยี่ยมกดหลังท่านละเยี่ยมกดปีกเดียวหัก โอเค แต่ว่าจังสี่เด้อรบกวนนิดนึงถ้าจุ่มแบบนี้คือตายแต่ดึงข้อขึ้นน้ำ ไม่ <laughs> งั้นครับเป็ดมูนี่คือซัวที่สุดแล้ว อีหลีครับอ่าโอเคนั่นแหละครับถ้ามันละ ก็เลยดึงขึ้นน้ำมันมันแน่นบด
เดี๋ยวเชือก
นั่นละน้อยๆมัดถ้ามันละครับนั่นละ ผมมีเงินซื้อเสือก นี่น้อยมัดน้อยนั่นละ เยี่ยมครับ ไหลไหลทางนี้กลับขึ้นบ่ ระบีบเลย ยิ่งบีบแคบเท่าไหร่ก็ยิ่งยิ่งยิ่งจับง่ายนะครับถ้ากว้างนี่มันจะจับลำบากนะครับ เจ้าใบกองเลยครับเจ้าใบกองเลยใบใบใบครบเลยนั่นละใบให้ติดเลย นั่นละครับ นั่นละบีบเยี่ยมนั่นละ ใส่อัน เดี๋ยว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 แป๊บนึง วางวางวางหันติดกันทุกอันแล้วก็เอาเอาซ่อนครับซ่อนซ่อน นั่นละมันต้องออกแคบไว้เองดี นะเทียบกันแล้ว นี่อันนึงเอาสองอันนะออกมาเลยครับผม พูดข้างล่างเจ้าของพี่รถ ไอ้ของพี่รถครับมาของว่าพี่รถเขามาจับนี่รถ นั่นละครับสองอันล่าง เว้ยพุ่นกับอันล่างกับว่าในไส้เห็นมั้ยน่ะ
เออแม่น
นั่นแหละครับคือว่า คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้เนาะ จับเป็ดที่คำบงนะครับก็ถือว่า ตอบโจทย์ดีหรือเปล่าไม่รู้ประสบความสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวก็รู้เองลงทุนไปแสนก่อน รวมหมดเลยที่คิดเขียนเขียนไว้
ที่เขียนไว้บอก
แมนทั้งขาลูกเป็ดขาอาหาร
แสนแสนแปด
เรานี้หมดไปแล้วแสนแปดนะครับกำไรขาดทุนไม่รู้เดี๋ยวก็รู้เองนะครับโอเคนะครับคลิปนี้เอาแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ